สวัสดีครับคุณครูดา
สวัสดีค่ะอาจารย์วิลาศ
วันนี้เราจะเริ่มเรียนวิชา การสอนการเรียนรู้ ด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรมให้กับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 3 ปี โดยในบทที่ 1 เราจะเรียนเรื่องแนวคิดพื้นฐานโมเดล และประโยชน์ของการเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรม เนื้อหาในบทประกอบด้วย นิยามของการเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรม โมเดลคาเซล ซึ่งเป็นแนวคิดที่เสนอว่าการเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคมและอารมณ์ ประกอบด้วยทักษะพื้นฐาน 5 ทักษะด้วยกันคือ การตระหนักรู้ตนเอง การจัดการตนเอง การรับรู้ทางสังคม ทักษะความสัมพันธ์ และการตัดสินใจอย่างมีความรับผิดชอบ โมเดลพีระมิด ซึ่งเป็นแนวคิดที่เสนอว่าการเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคม และอารมณ์นั้น ควรสอนอย่างไรคือเป็นแนวคิดสู่การปฏิบัติ ต่อด้วยพัฒนาการทางสังคมและอารมณ์ของเด็ก และพัฒนาการทางจริยธรรมของเด็ก นอกจากนั้น ยังมีเรื่องความเป็นอยู่ทางสังคมอารมณ์ และจริยธรรมของผู้ดูแลที่มีผลกระทบต่อพัฒนาการทางสังคมอารมณ์ และจริยธรรมของเด็ก และปิดท้ายด้วยเรื่องประโยชน์ของการเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรมที่มีต่ออนาคตของเด็ก
โมเดลคาเซลไม่ได้รวมเรื่องจริยธรรมใช่ไหมคะ
ไม่ได้รวมครับ โมเดลคาเซลมีมากว่า 25 ปีแล้ว เรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งมีการเสนอเมื่อไม่กี่ปีมานี้ เพราะมีความเห็นว่านอกจากด้านสังคม และอารมณ์แล้วการเรียนรู้ด้านจริยธรรมก็มีความสำคัญ
ค่ะอาจารย์
บทที่ 1 นี้มีเป้าหมายหลักเพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจแนวคิดพื้นฐานโมเดลแบบจำลอง และประโยชน์ของการเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรม โดยมีวัตถุประสงค์หลักดังนี้ ให้ผู้เรียนเข้าใจนิยามแนวคิดพื้นฐาน และโมเดลของการเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคม อารมณ์ และจริยธรรมของเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี เข้าใจพัฒนาการทางสังคมอารมณ์ และจริยธรรมของเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี เข้าใจความสำคัญของความเป็นอยู่ทางสังคมอารมณ์ และจริยธรรมของผู้ดูแลที่มีต่อพัฒนาการทางสังคมอารมณ์ และจริยธรรมของเด็ก และเข้าใจประโยชน์ของการเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรมที่มีต่อพัฒนาการของเด็ก
หนูเห็นด้วยค่ะว่าความเป็นอยู่ทางสังคมอารมณ์และจริยธรรม ของผู้ดูแลมีความสำคัญต่อพัฒนาการทางสังคมอารมณ์และจริยธรรมของเด็ก ถ้าผู้ดูแลอารมณ์ไม่ดีคงดูแลเด็กได้ไม่ดี แล้วก็บทที่หนึ่งนี้เป็นการปูพื้นฐานให้เข้าใจหลักการก่อนยังไม่มีการสอนวิธีปฏิบัตินะคะ
เราจะเรียนรู้วิธีปฏิบัติหรือ how to ในบทหลังๆครับ เมื่อเราเข้าใจหลักการดีแล้ว เราจะเรียนวิธีปฏิบัติได้ง่าย และสามารถปรับเปลี่ยนวิธีปฏิบัติให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของตัวเองได้ เราจะเริ่มเรียนบทที่ 1 ในตอนต่อไปเลยนะครับ
ค่ะอาจารย์